คุณสองคนเนี่ยโดนไล่ออกแล้ว
พอบริษัทมีกำไรเยอะหน่อยอ่ะ นี่ถึงขั้นต้องถีบหัวส่งพวกเราเลยเหรอ ซัน เรียกพวกเรามามีอะไรเหรอ
ต่อไปเนี้ย พวกคุณสองคนเนี่ย ไม่ต้องเข้ามาทำงานแล้วนะครับ คุณสองคนเนี่ยโดนไล่ออกแล้ว
เฮ้ย นี่มันอะไรกันนะซัน ทำไมจู่ๆถึงไล่พวกเราออกอ่ะ พวกเราทำผิดอะไรอ่ะ
เออ ใช่ เราเป็นญาติกันนะ เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่บริษัทเปิดใหม่ๆอะแล้วถ้ามีพวกเราอะบริษัทก็คงไม่ได้ถึงขนาดเนี้ย
อ๋อ พอเข้าใจละ พอบริษัทมีกำไรเยอะหน่อยอ่ะนี่ถึงกับต้องถีบหัวส่งพวกเราเลยเหรอ ไม่รู้แหละ ยังไงอ่ะวันเนี้ย ถ้าซันไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลแล้วก็ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่
นี่ อยากได้คำอธิบายนักใช่ไหม
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวค่ารักษาหนูหามาให้แม่เอง แม่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะคะแม่ สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีฮะ
ว่าไงครับบอส
เดี๋ยวคุณช่วยเอาเงิน50,000เนี้ย ไปให้พัดหน่อยนะ พัดเนี่ยอยู่กับเรามานานขยันทำงานแล้วก็อดทน แต่ตอนนี้แม่ของเธอเนี่ยเข้าโรงพยาบาล ถือว่าเป็นความช่วยเหลือของบริษัทละกัน ผมฝากด้วยนะ
ได้ครับ เงินเยอะอย่างเงี้ย จะใช้หมดหรอวะเนี่ย ขอเก็บใส่กระเป๋าสัก30,000ดีกว่า อุ้ม เดี๋ยวแกช่วยเอาเงิน20,000เนี่ยไปให้พัดที่แผนกแกหน่อยนะ ช่วงเนี้ย แม่เขาป่วยหนักอะ่ะ เงินเนี้ยเป็นเงินที่ทางบริษัทช่วยเหลือนะ แล้วบอกแกด้วยว่าอย่าไปบอกใครล่ะ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา
ใจมาก
โห เงินตั้งเยอะขนาดเนี้ย จะใช้หมดเหรอวะ หนึ่ง ห้า พัด
มีอะไรหรือเปล่าคะหัวหน้า
ได้ข่าวว่าแม่เธอป่วยใช่ไหม นี่อะเงิน5,000เป็นความช่วยเหลือของทางบริษัทอะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ
เธอไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกนะ ไปขอบคุณบอสนู่น แต่ เธออย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครล่ะ เพราะทางบริษัทอะไม่ได้ให้กับพนักงานทุกคน ให้เฉพาะพนักงานที่ทำงานดีน่ะ
ค่ะ หัวหน้า
ทำงานต่อซะ
บอสคะ
อ้าวว่าไงคุณพัดแล้วนี่ยังไม่กลับอีกเหรอครับ
หนูต้องขอบคุณบอสมากเลยนะคะสำหรับเงิน 5,000 บาทที่บริษัทได้มอบให้เป็นค่ารักษาแม่หนูอะค่ะ
ฮะ5,000 บาท
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับ
งั้นหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
ครับ จากเงิน 50,000 เหลืออยู่แค่ 5,000 เนี่ย ยังมีหน้ามาล้ำเลิกบุญคุณกันอีกเหรอ เวลาแจกโบนัสเนี่ย ก็บอกว่าเป็นญาติ ขอเยอะตลอด ผมก็ให้ แต่เวลาบริษัทมีปัญหาเนี่ย ไม่เคยโผล่หน้าเข้ามาช่วยเลย เรื่องนี้ ผมเก็บไว้ในใจตลอด แต่ไม่เคยพูด แต่ครั้งเนี้ยมันเกินไปจริงๆแม่พัดนอนอยู่โรงพยาบาลรอความช่วยเหลืออยู่ ชีวิตคนทั้งคนนะเว้ย โกงกันแบบนี้ ไม่กลัวบาปกรรมหรือไง อยากได้คำอธิบายนักใช่ไหม งั้นคำอธิบายพวกนี้ พอจะไล่พวกคุณออกได้หรือยัง ออกไปได้แล้ว อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ พวกคุณเนี่ยอย่าไปบอกคนอื่นนะ ว่าเราเป็นญาติกันนะ ผมอาย ที่มีญาติขี้โกงแบบนี้
พี่ครับ ผมขอยืมอาหารจานนี้ของพี่หน่อยได้ไหมครับ
อะไรของคุณเนี่ย
ผมแค่จะยืมไปถ่ายคลิปพี่ ผมไม่กินหรอกครับพี่ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะไม่ทำให้สกปรกแน่นอนครับ
โอเค เอาไปสิ
ขอบคุณครับพี่ แป๊บเดียวนะครับ สวัสดีครับแม่ แม่สบายดีไหมครับ
สบายดีจ้ะแล้วลูกล่ะเหนื่อยมากไหม
ไม่เหนื่อยครับแม่ ว่าแต่แม่กินข้าวยังเนี่ย
กินแล้วจ้ะแล้วลูกล่ะวันนี้วันเกิดลูกด้วยแม่ต้องขอโทษด้วยนะแม่ไม่มีเงินจัดงานวันเกิดให้ลูกเลยสักปี
โหแม่ไม่ต้องคิดมาก ไม่เป็นไร เนี่ยที่บริษัทผมอะรู้ว่าเป็นวันเกิดผม วันนี้เลี้ยงข้าวดูดิ ให้เนื้อเพิ่มด้วยอะโอ้โหแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แล้วอีกสักพักหนึ่งก็จะมีเค้กมาให้ผมด้วยแหละ
ยิ่งบริษัทเขาดีกับเราแบบเนี้ยเราต้องตั้งใจทำงานนะลูกแล้วก็อย่าไปโกงคนอื่นเขาล่ะยิ่งเราจนน่ะเราก็ต้องไม่เอาของคนอื่นเขานะลูก
ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เออแม่ว่าแต่พ่อสบายดีไหมครับ แล้วเงินที่ผมส่งไปได้รับยัง
พ่อสบายดีจ้ะเงินที่ส่งให้อะได้รับแล้ว
ครับแม่ แล้วเนี่ยพ่อกับแม่อยากกินอะไรซื้อกินได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าตังค์ไม่พอบอกผมได้นะ
ได้จ้ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวนะครับแม่ แค่นี้นะครับ
จ้า
คิดถึงแม่นะ บ๊ายบาย นี่ครับพี่ ผมเอามาคืนให้นะครับ ขอบคุณพี่มากนะครับ
เออไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่หิวแล้วคุณเอาไปกินเถอะ
เออพี่งั้นเดี๋ยวผมขอซื้อต่อพี่แล้วกันนะครับ
ไม่ต้องหรอกครับ คุณเก็บเงินเนี่ยส่งให้พ่อให้แม่เถอะครับ
ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับ อันนี้ผมให้
พี่ครับของนี้ผมรับไว้ไม่ได้ครับพี่ ผมไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้พี่เลย ของนี้ผมรับไม่ได้จริงครับพี่
จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ชอบคนโกหกหรอกนะ เพราะฉะนั้นจะโกหกเนี่ย ก็โกหกให้มันเนียนๆหน่อย รับไว้เถอะครับ อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณพ่อคุณแม่ดูด้วยนะ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบคุณพี่มากนะครับ